สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของ Maemotoey นะคะ ช่องที่เป็นการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิล pick a card วันนี้เป็นหัวข้อสนุกสนุกนะคะ เป็นหัวข้อที่อยากให้รู้สึกดีกับตัวของเราเอง เพราะตั้งใจว่าจะทำหัวข้อที่ว่าคุณสวยและหล่อแบบไหนอืมแล้วก็มีอะไรที่คุณควรรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความสวยความหล่อของตัวเอง ความสวยความหล่อนะคะ มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่หน้าตาอย่างเดียว แต่ว่ามันคือทั้งหมดที่เป็นตัวเราและรวมๆออกมาแล้ว มันคือเสน่ห์บางอย่าง หรือมันคือความงดงามบางอย่างเสมอ เพื่อให้คุณได้รู้ตัวว่าคุณเป็นแบบไหน และจะพัฒนาหรือปรับปรุงตัวเองไปได้แบบไหนนะคะ ก็เอามาลงแก้เหงาเพื่อไม่ให้ทุกคนแบบค่ะรู้สึกว่าอ้างว้างมากเกินไป วันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่ใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม และไพ่ใบที่สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ sense ใช้ intuition ของคุณในการเลือกหน้าไพ่ที่สะดุดตาคุณมากที่สุด เมื่อเลือกได้แล้วคลิก time stamp ด้านล่างเพื่อรับฟังคำทำนายของหน้าไพ่ที่คุณเลือกได้เลย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและ enjoy กับทุกคำทำนายที่เตยอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าคุณดูสวยและดูหล่อแบบไหน และคุณเลือกไพ่ Wheel of Fortune มา หรือว่าชีวิตลิขิตเอง แปลว่าถ้าคุณอยากสวยคุณก็สวยได้ ถ้าคุณอยากหล่อคุณก็หล่อได้ มันอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะทำยังไง คุณจะ manage จัดการกับความสวยความหล่อของคุณยังไง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างกำหนดได้ด้วยมือคุณนะคะ ถ้าคุณรู้สึกมีความพอใจในหน้าตาของคุณ คุณก็ happy และมีความสุขกับมันได้เลย เพราะนั่นคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบแล้วในตัวของมันเอง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังมีบางอย่างที่คุณจะต้องปรับปรุงหรือเพิ่มเติม คุณก็ทำได้นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่มือคุณหมดเลย ทีนี้มาดูกันว่าคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง คุณดูหล่อดูสวยแบบไหน ขอดูหน่อยนะคะ The Devil <laughs> The Devil ออกมา คุณสวยแบบน่าหลงไหล อาจจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าคุณดูสวยดูหล่อในแบบที่มีเสน่ห์ดึงดูดทางความรู้สึก หรือดึงดูดทางอารมณ์แบบคลั่งรักหรือคลั่งไคล้ มันให้อารมณ์เหมือนคุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็คุณน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ให้อารมณ์เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออดูหล่อสวยสไตล์ สไตล์ bad bad เหรอ สไตล์แบบว่า look look bad bad อะไรอย่างนี้เหรอ look แบบว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะก็อาจจะเป็น look แบบสาวแซ่บเออเป็นคนที่แต่งตัวเหมือนกับเซ็กซี่หรือว่าแต่งตัวแบบว่าไม่ไม่ปิดบังมากเกินไปนะคะไม่คนกองนี้น่าจะไม่ได้ใส่คอเต่า น่าจะใส่สายเดี่ยวใส่ใส่ crop ใส่ crop crop หนึ่งอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วมันมีเสน่ห์นะคะ โดยเฉพาะเสน่ห์ดึงดูดทางเพศด้วยนะคะ แบบนั้นนะเพราะไพ่มันขึ้นมาอืมแล้วมาดูกันต่อ คุณได้เจ็ดเหรียญโห ให้อารมณ์เหมือนหล่อสวยบาดตาและบาดใจมากๆ อาจจะคุณอาจจะมีทรงผมที่เท่มากๆนะคะ หรือมี หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์จนไม่อาจที่จะไม่ชื่นชมว่าสิ่งนั้นมันช่างบาดตาเหลือเกินบาดใจเหลือเกินหรือเป็นคนคุณเป็นคนที่แต่งตัวดูดีมีสไตล์หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับ สามารถแต่งตัวธรรมดาธรรมดาแล้วดูดีได้นะคะคนคนกองนี้มันไม่ได้มีเสน่ห์ดึงดูดในแง่ของทางหน้าตาหรือว่าในแง่ของ ในแง่ของการเสริมเติมแต่งอะไรด้วยซ้ำแต่มันเป็นเสน่ห์จาก inner ภายในของคุณที่คุณมีอยู่แล้วเป็นความสวยความงามที่หยั่งรากลึกในใจของคุณเป็นความหล่อที่มันมีอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้วนะคะเพราะเจ็ดเหรียญออกมาแล้วมันเป็นเจ็ดเหรียญแบบว่าแก้วบาทแบบนี้นะคะมันให้อารมณ์เหมือนกับ ต่อให้คุณไม่ทำอะไรเลยคุณก็ยังดูสวยดูหล่อบาดใจคนอยู่ดี The Star โอ้โห ถ้าคุณแต่งตัวนะคุณจะแบบว่าดูดีมากถ้าคุณทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเสริมออร่าของตัวเองเช่นไปเช็คดูว่าคุณเนี่ยใส่สีไหนไม่ใช่เช็คดูคือคุณต้องรู้ตัวว่าคุณใส่สีไหนแล้วดูดีคุณใส่สีไหนแล้วขึ้นคุณแต่งตัวแบบไหนแล้วมันโอเคแบบนั้นจะเสริมคุณมากๆนะคะคุณเป็นคนที่ถ้าแต่งตัวเข้ากับบุคลิก แต่งตัวเข้ากับไลฟ์สไตล์แต่งตัวเข้ากับความเป็นคุณเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของหน้าตาหรือเสื้อผ้าอาภรณ์ด้วยรวมไปถึงการดึงดูดทางความรู้สึกมากๆเลยนะคนกองเนี้ยคือเห็นแล้วมันเหมือนกับ อดคิดอดคิดไม่ได้นะคะแล้วแต่ว่าจะคิดอะไรแบบนั้นแล้วก็หก หกดาบขึ้นมาหกดาบขึ้นมาขนาดว่าคนเก่าๆที่จากคุณไปนะคะแฟนเก่าเอ่ยหรือว่าเพื่อนเก่าเอ่ยเนี่ยเขากลับมามองคุณในวันนี้เขาก็ยังทึ่งในความสวยของคุณความหล่อของคุณความดูดีของคุณความมีเสน่ห์ดึงดูดของคุณ ต่อให้เป็นคนเก่าๆที่จากไปแล้วหรืออะไรแบบนั้นก็ยังตามมาส่องชีวิตคุณว่าคุณพัฒนาตัวเองไปไกลแค่ไหนแล้วคุณ เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแล้วอ่ะคนเก่าๆยังอยากกลับมามองคุณเลยเพราะเสน่ห์ของคุณอ่ะมันตาตึงจริงๆมันเป็นในเรื่องของเสน่ห์ที่คุณสร้างคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ตามใครไม่ฉันไม่ตามใครฉันจะเป็นตัวของตัวเองและนั่นแหละคือความสวยความหล่อที่คุณมีคือเสน่ห์ดึงดูดของคุณแบบนั้นนะคะ The High Priestess อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรก็มีเสน่ห์อยู่ดีอยู่เฉยๆไม่ได้พยายามเพิร์ดใครไม่ได้พยายามอ่อยใครคนอื่นก็ตกหลุมรักคนอยู่ดีคุณไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่เพื่อให้ผู้ชายมาชอบ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณไม่ได้แต่งตัวดูดีเพื่อให้ผู้หญิงมาชอบคุณแต่งเพราะคุณอยากแต่งคุณแต่งเพราะคุณรู้สึกว่าคุณสวยได้หรือคุณหล่อได้แค่นั้นเองคนอื่นๆน่ะมาตัดสินคุณเองมาบอกว่าคุณแต่งตัวแบบว่ายั่วเองซึ่งไม่จริงคุณแต่งเพราะคุณอยากแต่งเราไม่ได้แต่งเพื่อที่ให้มันให้ใครมาเกิดอะไรแบบนั้นแต่คนอื่นๆที่เขาจะคิดเนี่ยมันก็คือการสะท้อนแง่มุมของเขานะคะสะท้อนจิตใจของเขาเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นที่ต้องไปรับเอาอะไรแบบนั้นมาเลยเป็นตัวของตัวเองต่อไป The Magician นะคะ เป็นคนที่ adapt ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวเอง คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียในการแต่งตัว มีมีไอเดียในการ present ตัวเอง มีไอเดียในการ express ตัวเอง แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่บางวันก็อยากแต่งแบบหนึ่ง อีกวันก็อยากแต่งแบบหนึ่ง คุณอะไม่ว่าจะคุณจะเป็นคนหน้าตาดีหรือไม่หน้าตาดี คนกองนี้เป็นได้ทั้งคนที่หน้าตาดี และเป็นคนที่ไม่ใช่จะพูดว่าหน้าตาดีก็ไม่ใช่ คุณไปได้ทั้งคนที่หน้าตาเป็นที่นิยมกับไม่เป็นที่นิยมได้หมดนะ แต่ทั้งหมดรวมๆของคุณอะมันมีเสน่ห์จริงๆ อันนี้พูดเลย เพราะความที่คุณรู้จัก adapt ทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากับบุคลิกของคุณนี่แหละ มันเลยทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆนะคะ แล้วคุณได้ Page of Fire นะคะ ก็คือคนที่เหมือนกับ ไม่ว่าไปที่ไหนคนก็รู้สึกเหมือน เฮ้ยทำไมเขาทำแบบนั้นแล้วเขาเท่ ทำไมเขาทำแบบนั้นแล้วเขาดูดี ทำไมเขาแต่งแบบนั้นแล้วเขาเซ็กซี่ แล้วอยากแต่งบ้าง อยากแต่งตามนะคะ มองคุณไปไอดอลในเรื่องของการแต่งตัว มองคุณเป็นคนที่สร้าง passion ในเรื่องของความมั่นใจ หรือในเรื่องของการ express ความเป็นตัวเองออกมานะคะ แล้วคุณได้สิบเหรียญ คุณสมบูรณ์แบบในตัวเองสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาทรงผมทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ จริงๆกองคุณนะ นิยามได้คำเดียวเลย ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินแบบนั้นนะคะ เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณเป็นตัวของตัวเอง มันคือเสน่ห์ มันคือความสวยความหล่อ มันคือความงดงาม adjustment adjustment ก็คือไพ่ judgment นะคะ ให้อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าจะนิยามความสวยของคุณก็คงเป็นความสวยที่ไม่อาจมีสองหรือความสวยที่มีเพียงหนึ่งเดียวไม่มีสองรองใครเพราะคุณไม่เหมือนคนอื่นแบบนั้นนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งน่าจะครบถ้วนแล้ว ก็ ฟังแล้วชอบและใช่ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของ Maemotoey ด้วยนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ คุณได้ The High Priestess คำว่าคนออกมา ความสวยความหล่อของคุณเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่มองให้ลึกจริงๆนะคะ คุณน่าจะเป็นสวยจากภายใน ไม่รู้หรอกภายนอกของคุณเป็นอย่างไร แต่ภายในคุณสวยจริงๆ คุณหล่อจริงๆ คุณงดงามจริงๆ แบบนั้น ถ้ามองให้ลึกลงไป ค้นเข้าไปในหัวใจของคุณ จะพบว่าคุณสวยและหล่อมากๆ คุณเป็นคนที่สวยจากภายในนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดจากภายใน เป็นคนที่จิตใจดี แล้วคุณอาจจะไม่เคยไม่ไม่เคยเปิดเผยความเซ็กซี่ของคุณออกมาเลย ไม่เคยเปิดเผยส่วนที่มันเป็นจุดขายของคุณเลยนะคะ ออกแนวเหมือนกับว่าแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ หรือว่าแต่ง ใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดมิดชิด อาจจะเป็นคนแต่งตัวง่ายๆ simple simple นะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากมาย ไม่ได้ซีเรียสกับ เครื่องแต่งกายอะไรมากนัก เพราะคุณรู้สึกว่าคุณ happy กับตัวเอง แล้วคุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าต่อให้ใครไม่ชอบคุณก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ชอบคุณก็ชอบคุณอยู่ดีแบบนั้น แล้วมาดูกัน The Chariot โอ้โห ต้องบอกว่าคนกองนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของความสวยภายใน ความหล่อภายในเนี่ย ตัวท็อปเลย และถ้าเกิดว่า express ด้านนั้นออกมา ด้านที่เป็น รูปลักษณ์ที่เป็นจุดขายของเราออกมา ก็ไม่แพ้ไม่รองใคร ไม่เป็นรองใครเช่นเดียวกันนะคะ The Chariot เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่มี body หรือว่ามีสัดส่วนที่ดูแข็งแรงนะคะ หรือว่า มีบางอย่าง ที่ดูสุขภาพดี ดูเป็นคนที่ลุย ดูเป็นคน strong ดูเป็นคนเข้มแข็ง แม้กระทั่งว่าเสื้อผ้าที่ห่อหุ้มคุณเอาไว้บางครั้งก็ปิดซิกแพคของคุณไว้ไม่มิด <laughs> หรือปิดส่วนที่มันเป็น body แข็งแรง หรือส่วนที่พ้นเนื้อผ้าออกมาของคุณเนี่ย มันอาจจะดู strong มากๆจนหลายคนจินตนาการไปถึงภายในของคุณนะคะ ถ้าเราเราเราเล่นกันในหัวข้อของความสวยความหล่อ เพราะฉะนั้นมันเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์หรือเอกลักษณ์นะ และความสวยความหล่อมันไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงภาพนิยมหรือพิมพ์นิยมที่คนในสังคมบอกว่าดูดีแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาบอกว่าอืม คุณได้สองถ้วยตายแล้วสองถ้วยสองถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะแสดงออกทางด้านความสวยความหล่อหรือความเซ็กซี่หรืออะไรก็ตามในตัวคุณที่เป็นการ express เรื่องความสวยความหล่อออกมาให้กับคนที่คุณรักเท่านั้นนะคะมีแต่คู่ของคุณที่จะได้เห็นมีแต่คนที่สนิทกับคุณที่จะได้เห็นมีแต่คุณที่มีแต่คนที่คุณพอใจเท่านั้นที่จะได้เห็นสิ่งนั้นคุณเป็นคนที่ไม่ไม่เปิดเผยนะคะไม่ไม่รู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้อง อะไรออกมามากมายแล้วคุณไม่ต้องการที่จะอวดหรือไม่ต้องการที่จะโปรยเสน่ห์ให้ใครมาชอบคุณเพียงภายนอกอย่างเดียวคุณต้องการให้คนทุกคนค้นเข้าไปในตัวของคุณแล้วพบว่าคุณไม่ได้ดูดีแค่ภายนอกแต่คุณอะงดงามจากภายในแบบนั้นนะคะ The Tower เนี่ยให้อารมณ์เหมือนกับว่า จริงๆแล้วนะคะถ้าใครได้เห็นจุดที่บางทีนะคนกองเนี่ยเวลาที่คุณไปทะเลอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่ได้ไม่ได้โชว์เยอะแต่ว่าไปทะเล ใส่ชุดว่ายน้ำมันก็ต้องชุดว่ายน้ำไม่ว่าชุดว่ายน้ำมันจะเรียบร้อยแค่ไหนมันก็คือชุดว่ายน้ำมันก็จะต้องโชว์ส่วนโค้งส่วนเว้าหรือจุดที่เป็น body ของคุณใครที่ได้เห็นตะลึงหนึ่งอาจจะอาจจะแบบบางคนไม่เคยเห็นเลยแล้วพอไปได้เห็นก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณดูดีมากเลยนะรูปร่างคุณดูดีคุณดูรักษาหุ่นมากเลยคุณดูแบบว่าเหมือนดูแลตัวเองดีมากเลยแบบนั้นมันเลยทำให้บางคนเนี่ยเขาไม่คิดนะคะว่าคุณจะซ่อนรูป <laughs> ว่าคุณจะมีดีขนาดนี้อะไรแบบนั้นอืม แล้วคุณได้ไพ่ หกถ้วยเห็นไหมถ้าคนที่รู้เคยเคยเห็นเคยรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือว่าเป็นคนที่สวยหล่อยังไงเนี่ยเขาจะรู้เขาจะ express ออกมาแล้วเราโหจริงๆแล้วเนี่ยสวยมากเลยนะเห็นตอนที่แต่งหน้าตอนนั้นอ่ะโคตรสวยเลยหรือว่าเห็นตอนที่ใส่เสื้อผ้าแบบนั้นอ่ะดูดีดูหล่อมากเลยแบบนั้นแต่คุณไม่ค่อย express มันออกมาหรือว่าไม่ค่อยทำมันออกมาแต่คนที่เคยเห็นจะจดจำได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เห็นบ่อยกับการที่คุณจะแสดงออกด้านนั้นของตัวเองนะคะแล้วก็ Master of Fire เห็นไหมคุณเป็นคนแซ่บ คุณเป็นคนแซบแต่คุณไม่เปิดเผยความแซบออกมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรืออะไรก็ตามแต่คุณจะเปิดเผยออกมาเฉพาะคนที่คุณสบายใจที่จะเปิดเผยหรือเฉพาะคนที่คุณรู้สึกว่าเออคุณปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเองหรือว่าเป็นอะไรในแบบที่คุณเองไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณไม่ได้รู้สึกว่าแล้วยังไงอ่ะเออแบบนั้นสามถ้วยคุณเป็นกันเองกับคนทุกคนแล้วคุณไม่ได้รู้สึกต่อให้คุณหน้าตาดีหรือหน้าตาเป็นที่นิยมอะไรยังไงก็ตามแต่คุณจะไม่ไม่ทำตัวเหมือนว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้นคุณจะเหมือนกับว่ามันเป็นความธรรมดามันเป็นความปกติมันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมานั่งอวดอะไรกันความสวยวันหนึ่งก็โรยลาคุณอาจจะคิดแบบนั้นนะคะ แล้วคุณได้ไพ่สองดาบออกมาเห็นไหม คุณเป็นคนที่ไม่หลงตัวเองอะแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองมีดีอะไรทั้งนั้นแหละ คุณไม่ได้รู้สึกว่าต่อให้คนอื่นมาชื่นชมคุณ คุณก็บอกอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับอะไรแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้หลงระเริงกับคำชม หรือว่าไม่ได้หลงระเริงกับคำพูดอะไรที่บอกว่าคุณหน้าตาดีนะ คุณดูดีนะ เออ คุณแบบซ่อนรูปนะ อะไรอย่างนั้น คุณไม่ได้สนใจ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันเลยด้วยซ้ำเพราะคุณรู้สึกว่าเราก็เป็นของเราแบบเนี้ยฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ทำไมหรอ มันก็แล้วยังไงอ่ะ มันก็เป็นความปกติป่ะ มันก็เป็นความธรรมดาป่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไร ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรในความสวยความหล่อของตัวเอง และยิ่งคุณทำแบบนี้นี่แหละ คนยิ่งมองว่าคุณอ่ะมีเสน่ห์มากๆเลย คุณยิ่งคนยิ่งดึง คุณยิ่งดึงดูดคนให้เข้ามาค้นหาคุณ อยากจะรู้ อยากจะเห็น อยากจะสอดส่องดูชีวิตของคุณ อยากจะดูไลฟ์สไตล์ของคุณและถ้าคุณลงอะไรเซ็กซี่ออกมานิดนึง หรือว่าแต่งตัวที่มันแบบเออโชว์เนื้อหนังมังสาอะไรออกมานิดนึงเนี่ย คนก็จะแบบว่าโหว้าวว้าวคอมเมนต์มากมายก่ายกองเลย เพราะว่ามันเห็นได้ไม่บ่อยอะไรแบบนั้นนะคะ คุณไม่ค่อยทำสิ่งนั้น เพราะคุณไม่ได้ยีระกับมัน คุณอาจไม่ได้สนใจในเรื่องของการแต่งตัวด้วยซ้ำหรือแต่งตัวก็แต่งตัวแบบเรียบง่ายนะคะ เรียบน้อยแต่มากเรียบแต่โก้อะไรแบบนั้นนะคะ ใต้สำรับของคุณคือเดทโอ้โห ถ้าใครได้เห็นความสวยงามที่แท้จริงของคุณอาจจะแบบสู่ขิตไปเลยนะคะอารมณ์เหมือนว่าตาหลับแล้ว <laughs> ในที่สุดก็ได้เห็นแบบสิ่งที่ที่เป็นความสวยความหล่อของคุณจริงๆ คุณเป็นคนที่ ไม่ได้แคร์ในเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาสังขารอะไรเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ปลงนะ ปลงในเรื่องของอาจจะอาจจะมี mindset หรือมีความคิดว่าลอกหนังออกมาก็เหมือนกันหมด เออ คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เหมือนเข้าใจอ่ะ เข้าใจว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วความสวยความหล่อไม่มีอยู่จริง หรือความงามมันไม่ มันไม่คงอยู่ตลอดไป และนี่แหละมันคือยิ่งทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก โดยที่ไม่ต้อง express หรือไม่ต้องเปิดเผยอะไรออกมาเลย ถ้าสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองน่าจะครบถ้วนแล้ว ฟังแล้วชอบและใช่ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของ Maemotoey ด้วยนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ คุณเลือกราชาถือดาบเชยังไม่ตาย ราชาถือดาบเป็นคนที่เหมือนกับ คุณน่าจะเป็นคนที่หน้าตาคมๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ลุยๆห้าวๆหรือว่ามีเอกลักษณ์หรือว่ามีความ unique สูงมากๆ แล้วคุณเป็นคนที่ถ้ารู้สึกว่าไว้ผมทรงนี้แล้วมั่นใจ หรือทำแบบนี้แล้วมั่นใจทำแบบนี้แล้วเท่แล้ว cool คุณส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าตัวเองสวยหล่อดูดีมีสไตล์ ใครจะพูดยังไงไม่สนใจนะคะ ไม่สนใจเลย หรือใครจะบอกว่าเฮ้ยไปไปโกนหนวดเถอะเฮ้ยไปเอาผมหน้าม้าขึ้นเถอะไปไว้ผมยาวเถอะคุณไม่แคร์นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าอันนี้แหละคุณหล่อคุณเท่แล้วก็คุณอันนี้แหละคุณสวยคุณ cool ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมาเลือกไพ่ใบนี้ คุณเป็นคนแมนแมนคุณเป็นคนสปอร์ตสปอร์ตนะคะหรือว่าคุณเป็นคนที่ลุยลุยอาจจะไม่กลัวแดดนะไม่ค่อยทาครีมกันแดดหรือไม่ไม่ได้สนใจว่าจะดำจะขาวจะอะไร คุณไม่ได้สนไทในเรื่องของสีผิวหรืออะไรแบบนั้นเลยนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนผิวเข้มผิวแทนก็ได้ judgment ออกมาเนี่ยคุณไม่แคร์ไม่สนใครนะคะ ว่าใครจะมาตัดสินคุณอะไรยังไง don't don't care แบบนั้น ฉันจะเป็นของฉันแบบนี้แล้วใครจะทำไม ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ คุณไม่ได้สนใจเลย และรวมไปถึงภายใน ต่อให้ใครจะมองคุณยังไง คุณก็จะเป็นของคุณแบบนี้นะคะ คนกองนี้ คนกองที่สามอืม คุณดูมีความเป็นตัวของตัวเองแบบขั้นสุดนะ ไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองแบบปรับเปลี่ยนนะ เป็นของคุณแบบนั้นนะคุณอาจจะมีเสื้อสีดำสีขาว สีเทาอยู่แค่นั้นสามสี หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็อาจจะแต่งตัวแบบเรียบๆง่ายๆมากๆ หรือแต่งอะไรที่เป็นแบบว่าเดิมๆนะคะ เดิมๆในที่นี้คือคุณคุณมั่นใจในสไตล์นี้ คุณไม่ได้แคร์ว่าถ้าทำไมอ่ะทำไมต้องเปลี่ยนสไตล์ ก็ฉันโอเคกับสไตล์นี้แบบนั้นนะคะ คุณไม่ได้สนว่าแฟชั่นมันจะไปถึงไหนแล้ว หรือว่านวัตกรรมดึงหน้า หรือฉีดผิวฟิลเลอร์อะไรก็ตาม ไปถึงไหนแล้วจะมีกูต้ากี่เท่าไหร่ก็ช่างกูต้าไปสิไม่สนใจเออ <laughs> แบบนั้นนะคะ Son of Water นะคะ อาจจะเพจคุณอาจจะเป็นคนที่อินดี้นะอ่ะสวยหล่ออินดี้นะก็สวยหล่อแบบเอออยู่สวยหล่อในโลกของตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าฉันสวยในโลกของฉัน คนอื่นมองเข้ามาไม่สวยไม่หล่อก็ช่าง don't care น่าจะเป็นแบบนั้นนะ อินดี้สายอินดี้หน่อยนะคะ อินดี้อินดี้อะไรแบบนั้นนะอืม Master of Air นะคะ อารมณ์เหมือนแบบว่าเนี่ยเนี่ยราชาถือดาบราชินีถือดาบนะคะ คนดื้อนะคะ คนดื้อ คนดื้อไม่ใช่ดื้อแบบดื้อเอาแต่ใจนะ แต่ดื้อแบบว่าอย่ามา อย่ามายุ่งยากกับชีวิตฉัน ฉันชัดเจนละ ชีวิตฉันง่ายละ ฉันทำแบบนี้แล้วชีวิตฉันสบาย ฉันแต่งตัวห้านาทีเสร็จ ฉันไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าแต่งผมแต่งอะไรนานฉันต้องมาเป่าดงเป่าใดอะไรรำคาญ ปล่อยให้มันเป็นเซอร์เซอร์ธรรมชาตินี่แหละ เออ คุณจะเป็นคนที่ธรรมชาติมากๆนะคะ ธรรมชาติธรรมชาติง่ายๆง่ายๆ normal normal คุณอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวหรือทำตัวในสไตล์นะ ในสไตล์ของความสวยความหล่อเนี่ยแบบเดิมๆ เพราะคุณไม่ได้รู้สึกว่าแล้วคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงทำไมอ่ะ คนเราถ้าสิ่งที่ควรเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องเป็นภายในมากกว่านะคะ Master of Fire แต่และนี่แหละที่มันทำให้คุณดูดีมีสไตล์นะคะทำให้คุณดูดีมีสไตล์ คนกองนี้อาจจะเป็นคนที่มีหลากหลายสไตล์แล้วเลือกกองนี้ และสไตล์นั้นเป็นสไตล์ที่คุณยึดถือเอาไว้ ว่าจะแต่งว่าจะเป็นแบบนั้นว่าจะทำแบบนี้ของคุณไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดตอนเช้าว่าจะใส่อะไรไม่คุณไม่อยากคิดแบบนั้น คุณรู้สึกว่าตัดทิ้งไปได้ก็ดี เพราะว่าก็แต่งแบบเดิมๆ แต่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นดีกว่า เออ ความสวยความหล่อของคุณ มันจึงเป็นอะไรที่แบบว่าเกินต้านจริงๆนะคะ เกินต้านจริงๆ แล้วคุณได้ห้าดาบ เนี่ย ไม่ว่าใครจะมาบอกว่าคุณดีไม่พอ คุณไม่สนใจ คุณไม่แคร์ ดีไม่พอก็ขออภัย เพราะที่ให้ไปก็สุดใจแล้วจริงๆสวยหล่อแบบ ต่อให้เป็นคนที่คุณรักมาบอกให้คุณเปลี่ยนคุณก็ไม่เปลี่ยนนะคะตอนที่เป็นของฉันแบบนี้ตอนฉันจีบเธอฉันก็แต่งแบบเนี้ยเธอยังชอบฉันเลย มาวันนี้เธอจะมาเปลี่ยนแปลงฉันไม่ได้ฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ คุณเป็นคนยึดในหลักการของตัวเอง ยึดในอุดมการณ์ของตัวเอง เขาเป็นคนที่มั่นคงต่อแฟชั่นของตัวเอง แต่ บางครั้งความแม่แม่ความมั่นคงในแฟชั่นของคุณเอง หรือว่าความมั่นคงในการ modify ตัวเองอะไรก็ตามแต่ พอวันหนึ่งมันจะกลายเป็นความคลาสสิก มันจะเป็นความวินเทจ มันจะเป็นความเท่ แล้วมันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าแต่งแบบนี้มันต้องคนนี้แบบนี้แบบนี้คุณคุณจะเป็นคนที่ใครๆนึกออก แล้วก็เป็นคนที่ใครๆแบบเป็นภาพจำแบบนั้นไปเลย ไม่ว่าคุณจะ แก่มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะเป็นแบบนั้นในความทรงจำของของคู่อื่นนะคะ เพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก ถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงก็คงเป็นความคิดภายใน เป็นเรื่องภายใน เป็นอะไรที่อยู่ข้างในมากกว่า จากประสบการณ์ที่คุณมีมากขึ้น เพราะคุณไม่อยากเสียเวลากับการทำตัวสวยกับการทำตัวหล่อ และสุดท้ายคุณก็ได้ใครมาก็ไม่รู้ที่อาจจะจริงใจหรือไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นถ้าจะชอบที่ ถ้าจะชอบคุณก็จงชอบที่คุณเป็นคุณแบบนี้เถอะอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณได้เก้าดาบนะคะ เอ่อ แล้วเก้าดาบเป็นหนูนะคะ เป็นหนูที่โดนผ่าท้อง เพราะฉะนั้นมันน่าจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณต่อให้คุณจะ ไม่ keep look คุณไม่เป็นคน keep look นะ คุณมี look look เดียวก็จริงแต่มันไม่ได้ keep look ขนาดนั้น บางทีคุณก็ไม่ได้สนด้วยว่าเสื้อผ้าของคุณอ่ะมันเข้ากันหรือเปล่า อืม เพราะว่าสีที่คุณ match อยู่ในตู้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โทนเดียวกันอยู่แล้ว หรือว่าเป็น earth tone earth tone หรือว่าเป็นโทนที่มันสบายๆไม่ฉูดฉาดง่ายๆง่ายๆอะไรแบบนั้นนะคะ อืมนี่แหละคือความสวยความหล่อของคุณในสไตล์ของคุณ ในสไตล์ที่คุณไม่ได้สนได้แคร์ใคร The Sun The Sun คุณคือความชัดเจนค่ะ คุณคือสิ่งที่เป็นแบบนั้นและเป็นแบบเดิมอยู่เสมอ ความสวยของคุณเกิดถือกำเนิดเกิดมาจากความมั่นใจของคุณจากความสุขของคุณ คุณเป็นคนมีความสุขในการใช้ชีวิต เพราะคุณไม่ได้สนคำใคร ไม่ว่าใครจะพูดอะไรยังไง คุณก็ happy กับตัวเองอยู่ดี และไม่ว่าคุณจะดูเป็นยังไงในสายตาของคนอื่น คุณก็ยังโอเคกับความเป็นคุณอยู่ดี มันเลยทำให้คุณเป็นความสุขนะคะ คุณเป็นแบบอย่างของการที่ไม่สนไม่แคร์ไม่ยีระใคร แล้วใต้สำรับของคุณคือ the lover สุดท้ายในชีวิตคุณก็เหลือแต่คนที่รักคุณจริงๆ เหลือแต่คนที่ยอมรับในตัวตนคุณจริงๆ เพราะถ้าใครไม่ยอมรับคุณก็คุณก็เชิญเขาออกไป แล้วก็รู้สึกว่าถ้าคุณไม่ชอบคุณมีปัญหามากนะคะ ก็ไปแต่งตัวในแบบที่ชอบหรือไปทำตัวในแบบที่ใช่เอาเอง เพราะคุณจะไม่สนคนที่ไม่ได้ชอบ ไม่ได้ไม่ได้แคร์ความเป็นคุณจริงๆ คนที่รู้จักคุณจริงๆจะรู้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะถ้าคุณอยากเปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนเอง ไม่ต้องไปบอกให้คุณ modify อะไรตัวเอง ไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยแกกินกินอันนี้สิมันจะได้สาวขึ้นจะได้หล่อขึ้นอะไรเงี้ย คุณไม่ได้แคร์คุณไม่ได้สนไม่ต้องไปบอกคุณ อืมนี่คือคุณ นี่คือความสวยของคุณที่คุณรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นความสวยอาจจะเป็นติรอยตีนกาในสายตาคุณ เช่น คุณอายุเยอะขึ้น แล้วคุณมีรอยตีนกา แทนที่คุณจะมองว่าอุ้ยตายแล้วฉันมีตีนกานู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม แต่คุณกลับรู้สึกว่าเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะอยู่ตีนกาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ คนแบบเป็นคนมีความสุขนะคะ ดูออก ดูออกเลยว่าคุณเป็นคนมีความสุข แล้วคุณก็น่าจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบมินิมอลเรียบง่าย ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าอยากจะมินิมอลนะคะ แต่ของในห้องเป็นมินิมาร์ทเนี่ยไม่ใช่คุณแน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่อาจจะมีเสื้อผ้าไม่เยอะมาก แต่งตัวซ้ำๆเดิมๆ และใช้ชีวิตแบบมีความสุขในแต่ละวันนั่นเอง ก็ความสวยความหล่อของคุณมันจึงเป็นอะไรที่ไม่มีวันตายนะคะ หรืออยู่ตลอดกาลเป็นแบบนั้นเช่นนั้น และดูยิ่งแก่ยิ่งดูดีในสไตล์เดิมๆของคุณนะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สาม ฟังแล้วชอบแล้วใช่ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ช่องของ Maemotoey ด้วยนะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เจ็ดถ้วย โลกแห่งความฝัน ต้องบอกเลยว่าคุณเนี่ยคือความสวยความหล่อแบบนิยมแบบอุดมคติ คือหน้าตาเป็นเป็นอะไรที่คนยุค ตามยุคตามสมัยอืมพิมพ์นิยมหน้าตาแบบพิมพ์นิยมหน้าตาแบบรูปไข่หรืออะไรแบบนั้นนะคะมันเป็นความสวยที่คุณเกิดมาหน้าตาดีคุณเกิดมาดูดีถ้าใครที่เลือกกองนี้แล้วบอกว่า แม่หมอคะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ได้หน้าตาดีเลยอาจจะเป็นความคิดของคุณแต่ไม่ใช่ความคิดของคนภายนอกนะคะเพราะไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยคือไพ่ของคนที่มี เขาเรียกอะไรนะแต่ไม่แต่เคยได้ยินอะในตำราที่เบญจะตรงตามลักษณะเบญจะอะไรสักอย่างนะถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกเตยหน่อยอะไรสักอย่างนะที่เกี่ยวกับว่าเอ่อหูตาจมูกปากลิ้นกายใจอะไรแบบนั้นอะแบบดูดีเอออาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีกิริยาดีท่าทางดีถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นคนที่หน้าตาดีอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเป็นเหมือน เป็นเหมือน ผู้ชายในอุดมคติเป็นผู้หญิงในอุดมคติไม่ว่าคุณจะบอกว่าตัวเองสวยหรือเปล่าหล่อหรือเปล่าแต่ว่าใครหลายคนอยากมีหน้าตาแบบคุณอยากมีบุคลิกแบบคุณอยากมีท่าทางแบบคุณอยากมีคุณสมบัติเช่นเดียวกันกับคุณนะคะคุณเป็นอ่าคุณเป็นคนที่ดูเป็นพิมพ์นิยมตามยุคตามสมัยที่คนเขามองกัน แล้วก็คุณได้สี่ดาบสี่ดาบมันเป็นความสวยที่อยู่มันเป็นความสวยความหล่อที่คงอยู่แบบนั้นตลอดกาลคุณเป็นของคุณแบบนี้ท่าทางกิริยาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ express มันออกมาไม่ว่าจะเป็นมุมข้างมุมหน้ามุมหลังมุมซ้ายมุมขวาดูดีโดยที่คุณไม่ได้อาจจะไม่ได้ตั้งใจให้ตัวเองดูดีหรือว่าไม่ได้ตั้งใจให้ตัวเองแบบว่า สวยหล่ออะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคนเรามีรูปเป็นทรัพย์นะคะก็ขอให้ใช้ทรัพย์นั้นเถอะเพราะความสวยถึงความสวยความหล่อไม่ว่าจะเป็นโทษหรือเป็นประโยชน์หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราเลือกใช้ในสิ่งที่ถูกมันก็ย่อมจะดีมากกว่าที่เราจะ ปกปิดมันเอาไว้คือบางครั้ง แปลกมากคนคนหล่อคนสวยบางคนกลับมองว่าความสวยความหล่อเป็นคำสาปเพราะว่ามันทำให้มีใครเข้ามาในชีวิตแล้วเป็นคนที่ไม่จริงใจเพราะเขาอาจจะมองเราที่หน้าตาแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วประสบการณ์จะสอนว่าถ้าเราใช้มันให้เป็นประโยชน์ในการทำประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะคะมันไม่ได้มีแค่ข้อด้อยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นความสวยของคุณเป็นความสวยที่เป็นเช่นนั้นตั้งแต่แรกคุณอาจจะเป็นคนหน้าตาดีตั้งแต่เด็กเลยเด็กโตมาก็หน้าตาดีหน้าตาดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรแบบนั้นนะคะแล้วคุณได้หกดาบหกดาบหกดาบออกมาเป็นใบที่สองสี่ดาบและหกดาบ ต่อให้คุณ จะ มีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นคุณอ้วนขึ้นคุณผอมลงหรืออะไรก็ตามคุณก็ยังสวยอยู่ดีคุณก็ยังหล่ออยู่ดีให้อารมณ์เหมือนแบบโห ขนาดแบบไม่ได้ดูแลตัวเองอะยังดูดีอะคุณมันมีคนนั้นจริงๆนะเนี่ยแหละคนกองนี้จะเป็นคนที่เหมือนกับเพอๆนะถ้าเป็นผู้ชายมาดูนะคุณอาจจะไม่ได้ใช้อะไรล้างหน้าเลยใช้น้ำเปล่าแต่สิวไม่ขึ้นจ้าบางคนนะบางคนเนี่ยไม่ต้องบางคนหรอกอย่างเตยเนี่ยแต่ดูแลตัวเองดีมากเลยแต่ยังเตยก็ชอบเป็นสิวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เตยไปเห็นบางคนนะ ไม่ได้ใช้ครีมอะไรเลย สบู่ก็ไม่ใช้ใช้น้ำเปล่าหน้าสิวไม่ขึ้นเลยหน้าใสมากเลยเอออะไรแบบนั้นน่ะเพราะฉะนั้นคุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยังสวยหล่ออยู่ดีเออมีรูปเป็นทรัพย์นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่กิริยาท่าทางดีมากๆบุคลิกดีดูดีทุกกระเบียดนิ้วอาจจะเป็นนิสัยของคุณเนี่ยเป็นนิสัยที่ คุณเป็นของคุณแบบนั้นมาสม่ำเสมอ คุณไม่ได้พยายามที่จะเป็นอะไรต่อไปแล้วคุณก็เหมือนกับ เปลี่ยนแปลงได้ แต่ความเปลี่ยนแปลงของคุณมันก็ยังเป็นเอกลักษณ์หรือยังคงความสวยความหล่อเอาไว้แบบนั้นนะคะ Success ด้วยนะคะไพ่อันนี้มันเป็นไพ่หกเหรียญไพ่หกเหรียญแต่เป็นคำว่า success มันเหมือนกับคุณอยู่ในจุดที่คุณมีต้นทุนอ่ะคุณมีต้นทุนเรื่องของความสวยความหล่ออยู่แล้วแบบนั้นนะคะ แล้วก็เลยสองเหรียญคุณจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ต้องเพิ่มเติมอะไร เพราะสุดท้ายมันก็จบลงที่แบบเดิมก็คือยังสวยยังหล่ออยู่ดี และกิริยาท่าทางวาจาของคุณหรืออะไรก็ตามที่คุณแบบเป็นคุณอ่ะ เออ คุณก็ใกล้ใช่ค่ะมนุษย์ทุกคนอ่ะไม่สมบูรณ์แบบแต่คุณก็ใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วจริงๆ คุณใกล้เคียงคำนั้นที่สุดแล้วสิบเหรียญคุณสมบูรณ์แบบ ถึงไม่สมบูรณ์แบบอย่างไร คุณก็มีทุกอย่างอยู่แล้วในตัวเองนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นความรู้ โปรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่แบบ มีความรู้มีความสามารถมีความสวยเก่งสวยหล่อดูดี เออ หล่อรวยอะไรอย่างเงี้ย สวยสวยหล่อดูดี เออปะนั้นอ่ะแบบมันครบอ่ะมันครบเครื่องมันครบเครื่อง อาจจะ เก่งสวยหล่อรวย เออ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากความสามารถของคุณนะคะ มันมาจากสิ่งที่คุณกุยทาง ไอ้นี่มา The Fool เป็นอิสระในตัวเอง คุณไม่ได้เหมือนใคร คุณมีความสวยเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นแบบนั้นตั้งแต่กำเนิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คุณไม่ได้พยายามที่จะต้องสวยต้องหล่อต้องดูดีเหมือนใคร เพราะคุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น มันให้ความรู้สึกนั้นนะ แล้วอะไรอีกคะสองดาบ สองดาบขึ้นมาสองดาบขึ้นมาบางทีคุณอาจจะทำให้ใครบางคนเนี่ยรู้สึกเหมือนกับอิจฉาคุณ แต่ก็ทำแบบคุณไม่ได้ เพราะว่าบางครั้งรูปรูปรูปที่เป็นทรัพย์ของเราเนี่ยเนาะมันไปมันมันมันแข่งอะไรก็แข่งได้เนาะมันแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งไม่ได้นะคะเพราะคุณมีมีต้นทุนมามีวาสนามาไหม Universe และ Universe เป็นรูปอ่าชฎาหนึ่งลำไทยหนึ่งนะคะ คุณ สมบูรณ์แบบ คุณดูดีนะคะ คุณเป็นคนที่ ใครๆก็ใครๆก็ชอบหน้าตาของคุณอะไม่ว่าจะยุคไหนยุคไหนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ยุคนี้ก็เป็นพิมพ์นิยม ยุคสมัยใหม่ก็ยังเป็นพิมพ์นิยม เป็นหน้าตาพิมพ์นิยมนะคะ เป็นแบบที่ใครๆก็อยากเป็น เป็นแบบที่ใครๆก็อยากจะเป็นคุณ ไม่ว่าคุณจะบอกตัวเองว่าอย่างไร แต่คุณก็ยังสวยยังหล่ออยู่ดีในความเป็นคุณนะ และใต้สำรับคือ เก้าถ้วย <laughs> จอยใช้ชีวิตที่มีความสุขนะคะ สนุกสนานกับสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็สิ่งที่ตัวเองเป็น อย่าไปบัฟตัวเอง อย่าไปพยายามที่จะบอกว่า เฮ้ย เราไม่ได้หน้าตาดี เฮ้ย เราไม่ได้อะไรอย่างนั้น แต่เราก็ไม่ได้อวดมัน เพราะไม่จำเป็นต้องอวดนะคะ ความสวยความหล่อบางครั้งอวด อวดก็ไม่จำเป็นต้องอวด หลักฐานมันก็อยู่ที่ใบหน้าเราปะเออ คือถ้ามีคนมาชมคุณว่า เฮ้ยหน้าตาดีจังเลยหล่อจังเลยสวยจังเลยก็อารมณ์แบบก็เถียงไม่ออกจริงคือหน้าตาหลักฐานมันอยู่นี่ไงเอออะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นจอยค่ะจอยความสวยความหล่อมันไม่มีอยู่จริงอย่างที่บอกความสวยความหล่อไม่มีอยู่จริงนะคะเพราะสวยในแบบของคุณอาจจะไม่สวยในแบบของคนอื่นแต่สวยในแบบของคนอื่นอาจจะสวยในแบบของคุณคืออะไรแบบนั้นน่ะความความสวยความหล่อของเรามันอยู่ที่ใครมองเห็นว่ามันเป็นยังไงเพราะบางครั้งมันไม่ได้ express แค่ในรูปลักษณ์หน้าตาแต่มัน express จากข้างในด้วยแต่ตัวคุณนั้นอาจจะมีทรัพย์นะคะมีรูปเป็นทรัพย์มีหน้าตาเป็นทรัพย์มีกิริยาวาจาเป็นทรัพย์อยู่แล้วก็ เอาเป็นต้นทุนที่ดีก็ใช้ต้นทุนที่เรามีให้เป็นประโยชน์ต่อไปแค่นั้นเองนะคะมองมันในแง่ดีไม่ว่าจะร้ายหรือว่าดีก็ตามสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่น่าจะครบถ้วนแล้วฟังแล้วชอบแล้วใช่ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของ Maemotoey ด้วยนะ